สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำยำวุ้นเส้นค่ะ หลังจากที่ลงคลิปสั้นไปแล้วนะคะ ก็ขอทำคลิปยาวสักหนึ่งคลิปนะคะ วันนี้ก็คือมาทางลัดนะคะ ใช้น้ำตาลกับน้ำร้อนนะคะ ทุกคน ถ้าใครมีเวลาหน่อยก็สามารถนำไปเคี่ยวได้นะคะ ส่วนแม่ก้อยก็คือใช้น้ำตาลมะพร้าวกับน้ำร้อนนะคะ ผสมกันเนาะตามด้วยกระเทียมดองนะคะ น้ำปลาผงชูรสนะคะ แล้วก็นะคะจะตามด้วยน้ำมะนาวแล้วก็พริกนะคะ ทุกคน วันนี้เป็นสูตรที่ใส่น้ำปลาร้าด้วยนิดนึงนะคะ เป็นยำแบบแซ่บๆนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็วันนี้กระเทียมดองของแม่ก้อยมีแต่หัวกระเทียมนะคะ น้ำไม่มีเนาะ ก็เลยต้องใส่แบบตัวน้ำตาลเคี่ยวเยอะหน่อยนะคะ ทุกคน ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน รสชาติก็ตามเราชอบเลยนะคะ สามารถปรุงได้เลยเนาะ ก็ส่วนของแม่ก้อยนะคะ ก็ออกเผ็ดออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มรวมรสนั่นเองนะคะ ตามด้วยหมูยอนะคะ หมูสับ แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ ตามด้วยผักคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทุกคน แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยทำยำสูตรที่ใส่น้ำปลาร้าลองดูนะคะ เขาจะไม่มีรสปลาร้าเลยนะคะ ทุกคน เราใส่นิดนึงนะคะ พอให้รสชาติแบบเข้มข้นนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ก็จะเป็นยำแบบง่ายๆบ้านๆเรานะคะ ถือว่าเป็นรสที่อร่อยมากๆเลยนะคะ ทานแทนข้าวเย็นไปเลยเนาะ เพราะว่าตัววุ้นเส้นเนี่ยก็ทำให้เราอิ่มเหมือนกันนะคะ นี่เสร็จแล้วแม่ก้อยก็เตรียมตักเสิร์ฟ วันนี้กินกันทั้งหมดสี่คนนะคะ จานใหญ่ๆแบบนี้เลย บอกเลยว่าอร่อยฟินสุดๆไปเลยค่ะ